ดอกขาว
โอ้ย ขา ขา ขา
โอ้ย
โอ้ย
ขา ขาเห็ดบ่นะ โอ้ย ใหญ่บ่สุด ขาใหญ่เนาะ
เห็ดขาเหียน เห็ดขาเหียน ขาใหญ่ ขาแน่นๆ ขาแดงแกงแซ่บด้วยพี่น้อง
ขากันบ่ยาวค่ะดอก แต่ว่าขาใหญ่เนาะ
แม่น น่ะ ขาเหียนเหียน ขา
สิตะปูจังสีเลยล่ะ ยาย งาม
เดี๋ยว
เบิ่งจิล่ะ มันสิจังสีแล้วยาย เบิ่งขา
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเด้ค่ะ เข้าป่าคือเก่าเด้อจ้ะ ได้เวลาก็เข้าหาเลาะคือเก่าแล้วจ้ะ หาเห็ดแล้วจ้ะ ป่าเก่าป่าเดิมเฮาล่ะจ้ะ หมายเก่าหมายเดิมเฮา อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษจ้า มื้อนี้ก็มันมาแล้วพี่น้อง ย่างเข้ามา นี่พ้อละ ยาวเป็นแถวเลยมาพี่ พี่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเสาร์ของวันที่ 11 เนาะค่ะ 11 กันยายน 2568 มา พ้อแล้วจ้ะ
ยาวมาตรงนี้เด้อพี่น้อง
ป๊าด
ยาวมาเลย ยาวขึ้นมา
พี่ พี่ ลงมาพี่ โอ้ หลายเติบอยู่เนาะยายเนาะ
กำลังโผล่จ้ะ กำลังโผล่ตุมุติมิพี่น้อง
นี่ เอานี่ มา เอา
โผล่ตะมุติมิ โผล่ขาไปขาวๆ อยู่พี่น้อง
มา เริ่มกันเลยเนาะ เห็ดหมูนี่ได้ไปจากพี่ละ
งัดเลยพี่น้อง งัด
ดอกขาว
โอ้ย ขา ขา ขา
โอ้ย
โอ้ย
ขา ขาเห็ดบ่นะ โอ้ย ใหญ่บ่สุด
ว่าแต่เพิ่นสั่น
บาง
ไปต่อไป โอ้ พี่น้อง เบิ่งสังเกต อู้ ขา เบิ่งขา ขาเห็ดพี่น้อง ขาวจานผ่านไป
เป็นก้อนไปพุ่นเนาะ
แม่นค่ะ ไปแถวเข้าไปเลยเด้อ
โอ้ ใหญ่เติบอยู่ โอ้ นี่ มันกำลังแตก
นั่นน่ะ โอ้ย สองดอกบ่ใหญ่พี่น้อง กำลังดันดินเห็น โอ้ย ป๊าดพี่น้อง กำลังแตก กำลังแตก ดันดิน
ขาใหญ่เด้นี่
ขาใหญ่ เห็ดขาใหญ่ ใหญ่เป็นหอยบ่ เห็ดขาใหญ่พี่น้อง โอ้ย ขาใหญ่อวบๆ จะได้จะขาใหญ่ขาโตแท้ ป๊าด <laughs> นี่กำลังแตกหมูอยู่ขึ้น แตกหมูอยู่พี่น้อง แตกหมูอยู่ ขาใหญ่ๆ นี่ โอ้ย เบิ่งขาเห็ดอวบๆ
ขาเนาะ
ขาเห็ดจะขาใหญ่ขาโต
ดอกน้อย
ใช่ นี่เด้ นี่บ่
ไกลๆ กันนั่นล่ะ
มา ตัวนี้ แตกพี่น้อง แตก เอาไปเด้อบานสองดอก นี่ ขึ้นไปพุ่นพี่น้อง เรียงแถวขึ้นไปใส่ล่า ยาวไปเลย เมื่อวานเจเห็นกำลังโผล่
ขาใหญ่ดีเนาะหมู่นี่
เออ
ขาใหญ่เนาะ
เห็ดขาเหียน เห็ดขาเหียน ขาใหญ่ ขาแน่นๆ ขาแดงแกงแซ่บด้วยพี่น้อง
ดอกตูม ขา นี่ ดอกนี้แฮงใหญ่
ใช่
นั่นล่ะ ตอนหน้า
ตอนหน้า
สิไปหาอยู่นี่
เริ่มสิไปหานี่
โอ้ย ขา
มันสิมีแนวกินเนี่ย โอ้ย ยังบ่กินแขะเพิ่นไป หอย
เบิ่งขากัน บ่ยาวค่ะดอก แต่ว่าขาใหญ่เนาะ
แม่น
น่ะ
ขาเหียนๆ ติ โอ้ย แต่มันดอกเห็ดแม่นอยู่ตัวนี้ จะได้จะออกไปแถวไป เป็นแถวยาวไปเรื่อยๆ
แนวกินค่ะ
หลามาว่าแต่โพ มาแต่ขาเห็ดนี่แหละ
ตุปุติปิ
เห็ดหมูนี่ จะได้จะขางาม
ไป หม่องนี้มีแนวกัดแน่เนาะ
จ้ะ นี่ตา
ไปแล้ว ดอกค่ะ
ไปพู้นจุ่มพุ่น ได้อยู่จุ่มนี่ พี่ ย่างต่ำพุ่นว่าตัวนี้
เหยียบ
แนมบ่เห็น ทางดอกสุดท้าย ขายาวไป
มันๆ จ้ะ ไปลุ้นไปรับชมกันต่อเนาะ สิมานี่บ่จ้ะ หมู่แรกแหกหมานของเรา สำหรับมื้อนี้เนาะ
จ้า
เผื่อหมานอีกค่ะ ไป ลุ้นกันต่อจ้ะ เห็ดเลือด ป๊าด
ขา ได้ขึ้นไป
งามเนาะ ดอกใหญ่พอ โอ้ย
มาเห็นดอกนะ
เอาใบไม้ออกนะยาย เห็ดก็งามอยู่เด้นี่
ดอกนึงตัว
เห็ดงามเด้นี่ค่ะ ขนาดเหลือเด้นี่ค่ะ เหลือมื้อวานเนาะ นี่แหละค่ะ ถ้าบ่เห็ดเพิ่นแห้งเพิ่นก็โผล่ใหม่ให้ได้เก็บอีกเนาะยาย นี่ ให้ได้เก็บอีก ให้ได้มานำอีก <laughs> เหลืออีกหลายเนาะยายเนาะ สิบ่ได้หลายเติบ งาม สามดอกเลย
งาม
เป็นก้อนเป็นก้อนเลยแล้วเนาะ สิตะปุจังซี่เลยล่ะยาย งาม
ดอกเนี่ย
เบิ่งติล่ะ มันสิจังซี่แล้วยาย เบิ่งขา มา เช้านี้จ้ะ หมานพอได้แกงอยู่เนาะ
จ้ะ งามๆ จ้า
อุ้ย เช้าวันที่ 11 เนาะ
จ้ะ
11 กันยายน 2568 นี่เก็บเหลือเพิ่น โอ้ย บ่แม่นเหลือเพิ่น เหลือมื้อวานเนาะยาย
จ้า
นี่ งาม
ตัวนี้หมู่หนึ่งจ้ะฮะ
นี่หมู่หนึ่ง หมู่แรก
ขาสั้นๆ ใหญ่
ๆ ดอกนี่แหม
นี่มันดอกนี่
นี่เนาะ โอ้ย
ขา
เอาบ่สุดซ้ำ
ว่าแต่ขาเพิ่นบ่ยาวปานนี้
ว่าแต่ขาเพิ่นบ่ยาว เพิ่นอยู่ห่างหมู่ ดอกมันก็เลยใหญ่เนาะ
จ้ะ
เช้านี้ของเฮา
ตัวนี้ หมาน หมู่นี่ขายาว หมู่นี่ขาสั้น <laughs> เบิ่งขาไปทีละนี่ สั้น
ต้นนี้ก็ซ้ำหมู่หนึ่งละเนาะ
แม่น
นี่
เป็นหลายเติบอยู่
10 กว่าดอกนี่ก็ถือว่าหมู่หนึ่งเลยล่ะเนาะยาย
จ้ะ
หมานอยู่จ้าเช้านี้
เออ ได้แกงใหญ่ๆ หนึ่ง
อุ้ย พุ่นละ แกงใหญ่หนึ่ง
แซ่บๆ ขาตันๆ นะ ขาแน่นๆ
อ๋อ เช้านี้ค่ะ ลาไปก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เลาะหาซุมื้อล่ะค่ะ มาทุกมื้อเนาะยายเนาะ
จ้า มื้อได้หลายได้น้อย
ได้น้อยได้หลายปะปนกันไปค่ะ
จ้ะ
มื้อใดหมานหลายหมู่ใหญ่ก็ได้เต็มตา มื้อนี้ก็หมานสุดยอดล่ะค่ะ
<laughs>
เห็ดก็เริ่มห่างเริ่มหยังไปแน่ล่ะ
จ้า
เก็บมานี่ก็เดือนกว่าแล้วค่ะ แทบซุมื้อเนาะ ต่อไปก็รอลุ้นเห็ดปวกจิกค่ะ จิกสายน้ำสิออกยามใดก็ยังบ่ฮู้เนาะยาย
จ้า
เพิ่นก็ลอยๆ ออก บางเทื่อก็พ้อหมู่สองยุมสองยุมเนาะ บ่ทันหมู่ใหญ่
จ้ะ
ไป กลับ
ไปจ้า กลับแล้วจ้ะ
ผู้เพิ่นได้เพิ่นก็ได้อยู่เห็ดปวกจิกสายน้ำ แต่ว่าเฮาบ่ทันพ้อหมู่ใหญ่เนาะ
จ้า
พ้อหม่องละกำ
หม่องละป่ามาหาบ่
หม่องละ
ป่าใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย ย่างจนเมื่อย
ตัวจริงก็บ่ได้ย่างทั่วป่าค่ะ
หม่องละโซน โซนละหน่อยๆ
ไปเป็นโซน ขี่รถไปจอดก็ไปส่อง ไปจอบไปส่องเอาเนาะ
จ้า
สิว่าเอาย่างทั่ว โอ้ย ย่างบ่ไหวดอกค่ะ
ป่าใหญ่แฮง
อ่ะ ตัวนี้มาอีกโซนหนึ่งเนาะ
ป่าอำเภอราษีก็มีดงนี่ล่ะใหญ่ที่สุด
แม่น ไป กลับ
<laughs>